หรือว่าล็อกแค่เดิน
แค่เดินค่ะ
โอ้ยังแค่เดินอยู่เหรออ๋อแสดงว่าเดินเดินก็มันยังไม่ค่อยดูดีเหรอครับ
ใช่ค่ะ เดินก็ยัง
ยังแบบกระจกกระแจ้งอยู่
ใช่ค่ะตินตินเอานาราขึ้นไปข้างบนเลยได้ไหมนาราไปเลย
ดังโบ๊ะเลยลูก
เอาขนมรอขึ้นไปก็ได้ ให้เดินไปเองแล้วก็เปิดประตูให้เข้าเขาให้เขา
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
โอ้ยังเหยียบเท้าอยู่เลย นับหนึ่งนับสอง แต่นี่แสดงว่าทำเหรอครับทำจริงแหละแต่ว่ายังเหมือนเขายังไม่ค่อยชินเหมือนกับเขาไม่เป๊ะมากครับเนี่ยเรามีพยายามเหยียบเท้าไปเลย แต่ไม่ยอมลดการป้องกันแต่มันยังไม่ชินกับการโดนบังคับเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะรอนะครับ เวลาคุณเดียทำนี่เขายืนนานไหมครับ
นานค่ะ
เป็นห้านาทีถึงไหม
ถึงค่ะ
โอ้ถึงด้วยเหรอแสดงว่ายัง
จนเดียต้องดึงให้เขาเหมือนเขาถูกสอนจากที่นู่นมาว่าพอเขาดึงเชือกเขาจะนั่งเขาจะนอนของเขาเอง
อ๋อว่าต้องนั่ง
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเขาไม่นั่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กระตุกปุ๊บเขาจะหมอบทันทีเลย
มันจะกลายเป็น obedience ครับคุณเดียมันช่องนิสัยมันจะไม่พัฒนาคือการง้อ
อืม
automatic อ่ะมันจะไม่เกิดครับ
อืม
มันจะกลายเป็นว่าเขาอะเก่งนะคือต้องสั่งต้องคอยบอกเขาตลอดเวลากลายเป็นว่าเวลาที่เขาเล่นกับพี่ๆอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเล่นกับพี่หมาเขาไม่มีสติกับเราไง
ค่ะ อืม
เพราะมันมันคนละล็อกกันนะเพราะถ้าเขาไม่ลดความป้องกันแสดงว่าช่องความคิดเขาจะไม่เปิดให้เราอะครับ
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาว่าต้องแบบนั่งปุ๊บแล้วก็ฝึกให้เขาจนแบบเขาเขายอมแพ้จนชินนะครับหมายถึงว่าพอเราเดินเสร็จปุ๊บนั่งปุ๊บเขาเปิดใจปุ๊บเขานั่งเลยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเริ่มยอมคนจนชิน
อืม อืม
อันนี้ก็คือเหมือนเขาพิจารณาอยู่แล้วแต่เขาเก่งนะเขารู้ว่ามันต้อง stop ตรงไหนแล้วถ้าอยู่ยืนตรงไหนแล้วเราจะไม่ยุ่งกับเขา
เดียจะไม่ใจเย็นด้วยมั้งเดียเลยแบบ <laughs> หมอบเดี๋ยวนี้
<laughs> รีบไปธุระอะไรเงี้ยนะรีบทำงานเข้าใจครับ
หมอบเดี๋ยวนี้
อ่ะไหมครับ
ตินตินไม่ได้ฝึกเดียเดียฝึกคนเดียวใช่
ตอบตอบต้อง อ๋อจริงๆไม่ได้ฝึกอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถามเฉยๆอยากรู้ว่าเขาโดนกรอกข้อมูลบ่อยขนาดไหนครับ ช่องว่างเยอะแยะเลยครับ ไม่มีความเคยชินในการยอมแพ้คนนะครับเขาก็เลยแบบเหมือนกับยังยืนยัน
อืม
แต่ฝึกได้ครับลูกคาง มีกระติกบ้างเวลาน้องก็ทำเสียงแต่มันเป็นเรื่องปกติมาก
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
ใช่เนี่ยนั่งแล้วเนี่ยคุณเดียต้องใจเย็นๆเงี้ยพอนับเสร็จปุ๊บนับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมลูบหัวเป็น
อืม
skinship อ่าลูน่าเก่งมากหนึ่งสอง
อืม
แล้วก็สั่งคอยจริงๆที่สองกำลังเริ่มอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เก่งมากลูน่าลูน่าคอยจังหวะครับค่อยๆป้อนข้อมูลไปว่าต้องงอคนจะเห็นเสียงสองคือทอนนะลูน่าเก่งมากลูน่าคอย ลูน่าไม่มอง ลูน่าเก่งมากลูน่าคอยแต่เวลาชมแล้วหูจะกระดิกครับถ้าไม่มองแสดงว่าอันนี้ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาเขายังไม่ชินกับการยอมแพ้คนเนี่ยลูน่าเก่งมากลูกลูน่าคอย
เขาจะมองตาเขาจะเหล่ตาเขาไม่มองตรงอ่ะ
เก่งมากลูน่าคอยเลตาคือเขาสนใจอะครับแต่เขาไม่สนใจแบบไม่ปลดล็อก
ใช่ใช่ไม่ได้เหมือน
ลูน่าเก่งมากลูน่าคอย เนี่ยมองแต่ขาผมอะไม่มองหน้าผมอะ
อืม
ลูน่าเก่งมากลูน่าคอย มามาเริ่มนิดนึงลูน่าเก่งมากลูน่าคอย ลูน่าคำคำลูน่าลูน่า ลูน่ามาเร็ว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  Good job ลังเล ถ้าลูน่าลูน่าเสียอย่างเดียวครับลูน่าไม่ได้โดน กรอกข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ
อ๋อเป็นอย่างนี้
อ่าใช่แต่ถามว่าทิศทางอ่ะดีดีขึ้นคือเขารู้เหมือนเขารู้ทิศทางว่าเขาต้องไปทิศไหนหมายถึงลูน่านะทำอะไรแต่ว่าพอมันไม่เกิดความชินกับไม่ได้เกิดการทำซ้ำ repeat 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 ทุกวันครับ
ค่ะ
เขาก็เห็นแบบเฮ้ยบางทีมันก็เหมือนกับไม่มั่นใจว่าเดินเสร็จปุ๊บรีบนั่งไหมรีบเปิดใจให้ไหมรีบมีโฟกัสไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
Sit ต้องกระตุกเหรอลูก sit
เหมือนเขาไม่ค่อยอ่าใช่หนูก็เขาจะรู้
sit no sit sit ไม่อยากให้กระตุกเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมแอบเห็นขอบตาตรงเนี้ยมันเป็นฝอยแตกหน่อยแล้ว
อืม
หมายถึงว่าเขาอาจจะโดนแบบอาจจะดึงเองหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าตรงตาข้างซ้ายเขาฝอยมันแตกหน่อย
อืม
Sit เนี่ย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 เห็นไหมมันจะมีฝอยแตกแล้ว
ค่ะ อืม แต่จะซิดหนูชอบทำมืออย่างนี้
ทำไงครับ
ลูน่าซิด
อ๋อชี้อ่ะอ๋อชี้
พ่อเขาจะทำชี้อย่างนี้แล้วเขาก็จะแบบค่อยๆยอมยอมใช่ค่ะ
เหมือนชี้ไปที่ก้นงั้นเหรอครับ ดูหน้า sit Good job อ๋อแสดงว่าจำ symbol อย่างนี้อ่า
ใช่
อ๋อจำใช่จำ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 ที่ที่ก้น
พ่อเขาชี้
อ๋อเก่งมาก
แล้วเขาจะทำตาตลอด
อ่า โอ้
ถ้าบอกว่าซิดเหมือนเขาไม่ค่อยเข้าใจแต่ถ้าทำมืออย่างเงี้ยใช่เขาจะ
ไม่ค่อย get sit ด้วยทำมือด้วยจะ get กว่า
ใช่เขาจะ get เลยว่าอ๋อนั่งนะ
Good job เดี๋ยวฉันลองปล่อยเธอฟรีนะฉันให้ฟรีเธอสามนาทีนะดูนะฟรี
ดูนะ
ดูหน้านะคุณเดียฝึกบ่อยหน่อยนะผมว่ามันเก่งกว่านี้อีกนะ
ค่ะ อืม
เนี่ยพอเข้าล็อกหน่อยเนี่ย eye contact ก็มาแล้ว แล้วมันก็จะนิ่งๆขึ้นหน่อยครับ ตอนเนี้ยถ้าให้ผมมองอ่ะเขาก็ยังเล่นกับพี่ด้วยความสนุกสนานเมามันนะครับแล้วมันก็เหมือนกับยังยังชินกับการแบบ
ค่ะ
วิ่ง
เล่น
ใช่มันเหมือนว่าส่วนส่วนของการเล่นกับพี่เขาอ่ะมันยังเยอะกว่าการการที่เราสอนเขา
ค่ะ
อ่าแต่ว่าคราวนี้จริงๆจริงๆก็ก็ก็อยู่อยู่แทนถูกไหมครับแต่จริงๆก็ทำงานทำงานของเขาอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ทำนู่นทำนี่เขาก็เหนื่อยแล้วอ่าเข้าใจค่รับแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกคือสุนัขเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาได้ยินกับหูครับกลายเป็นว่าช่วงที่ที่ที่คุณเดียไม่อยู่ไปทำงานหรือคุณแฟนไม่อยู่เงี้ยแล้วเขาอยู่น้องตินตินอ่ะกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าเขาสามารถชนะน้องตินตินได้
ใช ค่ะ ค่ะ
อ่าอันเนี้ยอันนี้อันนี้จะเป็นส่วนที่ที่เหมือนกับว่าเขาพัฒนาไม่เต็มร้อยด้วย ส่วนหนึ่งการไม่มีการ
อืม
take เขาอะหมายถึงว่าไม่มีการ take control เขาอะ
อืม
อ่าเขาก็อาจจะแบบกลายเป็นว่าสามวันนั้นเขาก็เล่นกับพี่เขาเต็มที่ อ่าแล้วมันก็เหมือนกับยังติดนิสัยอยู่
อืม
คือคือเวลาเล่นนะครับจริงๆอะเล่นได้แต่ว่าคุณเดียจะต้องต้องเหมือน permit ทั้งคู่ว่าอ่ะมุดเวลาเนี้ยอ่ะเต็มที่ play อะไรก็ได้หาหาคำอะครับให้รู้สึกว่าการเล่นเต็มที่ของเขาเนี่ยทางนั้นที่คุณเดียอยู่เนี่ยเป็นการเป็นการที่คุณเดียอนุญาตให้เขาเล่น
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้ารู้คุณเดียอนุญาตให้เขาเล่นเนี่ยเวลาคุณเดียจะ
อืม
stop เขาหรือหยุดเขาอะมันจะง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเขาเคยชินว่าเอาลงมาปุ๊บแม่ก็อนุญาตอยู่แล้ว
อืม เล่น
ไม่ต้องมี symbol ไม่มีทรายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเล่นกันบื้อพอเขาคึกเต็มที่เนี่ยอะดรีนาลีนมันขึ้น
ค่ะ
แล้วเวลาจะไปเบรกอะครับ
ค่ะ
มันไม่ฟัง
อืม
เหมือนจุดเชื่อมมันไม่เกิดครับ ลูน่ามาเลย ลูน่าครับ ลูน่าครับ รู้จัก เนี่ยคือถ้าเราเราเราสร้างสร้างความไว้ใจหรือ respect นิดนึงอะครับหมายถึงว่าหมายถึงตัวเราอะไม่ใช่ขนมอะ
ค่ะ
มันจะดีมากเลยเนาะเพราะตัวนี้จริงๆแล้วอะครับมันมันเป็นหมาที่มีสตินะ
อืม
แต่มันไม่เคยโดนใช้สติแบบ ดีแบบเหมือนจริงจังอะครับต้องเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย
ค่ะ
โอ้ โอ้ยหนักจังเลยอะน่ารักอะ จ้าจ้าจ้า
แล้วพรมที่จะถามควรเอามาวางไหมคะหรือไม่ต้อง
พรมเหรอครับ
ใช่
อ๋อแล้วก็พอกระตุกปุ๊บเขาหมอบยอมอย่างนี้แล้วคุณเดียทำไงครับเวลาปล่อยเวลา
เดี๋ยวก็บอกให้เขา
อ่าอ่าเอาเลยครับคุณเดียเอาเลย
say ลูน่า say เดี๋ยวก็เดิน
เอาที่คุณ อ่าได้หมดได้หมดได้หมดไม่มีผิดไม่มีถูกเราจะได้วิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Good girl เวลาเดียกลับมาเดียชอบบอก good girl แล้วเดียก็ตอบลูน่า say
ได้เลยครับเอาที่คุณเดียทำเนี่ยแหละครับจะได้รู้
Good girl ลูน่า say มันจะไม่สนใจเดี๋ยวมันจะนอนอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรผมดูผมดู
Good girl
action เขาอยู่
ลูน่า say ก็จะเดินเล่นของเดียเลย
ได้เลยครับเอาเอาที่คุณเดียทำเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกเดี๋ยวเราช่วยกันแก้ไขจังหวะกัน
ในแก้มมันอยู่อย่างเงี้ย
อ่าแล้วแล้วคุณเดียก็จะเดินประมาณสองสามรอบเหรอ
ใช่ค่ะ จะเดินแกล้งดูว่าเขาจะอันนี้ไหม
จะลุกไหม
Good girl ลูน่า stay เดี๋ยวก็จะเดินหนีเขา
ครับ โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว